อยากนำเข้าสินค้าจากจีนสั่งจากเว็บไซต์ไหนถูกที่สุด ร้านค้าออนไลน์ที่ใหญ่และถูกที่สุดในจีนมีอยู่ 2 แอปพลิเคชันค่ะ แอปที่ 1 ชื่อว่าพินตัวตัว แอปที่ 2 ชื่อว่า 1688 ค่ะ ที่สามารถนำเข้าได้เองไม่ต้องผ่านคนกลาง ส่งตรงถึงหน้าบ้าน และค่าขนส่งจากจีนมาไทยก็แค่โลละ 35 บาท เขารวมภาษีนำเข้าให้คุณด้วยนะคะ ราคาถูกแค่ไหนเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูค่ะ
เข้าไปที่แอปพลิเคชันพินตัวตัวก่อน ไปเลือกหาสินค้าที่ถูกใจก่อน ตัวสีแดงๆนี้คือต้นทุนสินค้า สมมุติว่าอยากได้กางเกงขายาวคนท้องแบบนี้ ต้นทุนมาตัวละประมาณ 16 หยวน ตีเป็นเงินไทยประมาณ 80 บาท และอีกแอปพลิเคชันหนึ่งคือ 1688 ค่ะ เข้ามาแล้วเลื่อนหาสินค้าที่ถูกใจนะคะ อุ๊ย เจอกระเป๋าใบนี้ถูกใจค่ะ ราคา 21.5 ค่ะ ตีเป็นเงินไทยประมาณ 105